เวลา 17:09 น.วันนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวาง ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้คุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูล ประธานชมรมผู้รู้คุณแผ่นดินเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัยและสมทบทุนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ จากนั้นพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานจำนวน 80 คน ต่อจากนั้นเสด็จเข้าภายในหอประชุมใหญ่ชั้น 2 ทรงเป็นประธานและทอดพระเนตรการแสดงในงาน 90 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ปวงผู้รู้คุณแผ่นดินน้อมดวงจิตถวายพระพร ซึ่งชมรมผู้รู้คุณแผ่นดินจัดขึ้นเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2565 โดยเป็นการแสดงต่างๆขององค์กรสมาชิก 10 องค์กร อาทิ การขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพลงความฝันอันสูงสุดโดยประธานชมรมผู้รู้คุณแผ่นดิน เพลงเอ็กโคและเพลง Somewhere Somehow โดยท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่น การแสดงรำเฉลิมพระเกียรติฉัตรแก้วสิริกิติ์พระมิ่งมิตรนวมินทราจากโรงเรียนราชินี การแสดงรำไทยชุดสายปัญญารวมใจเทิดไท้พระแม่แห่งแผ่นดินจากโรงเรียนสายปัญญาในพระบรมราชินูปถัมภ์ การแสดงจินตลีลาประกอบเพลงพระราชนิพนธ์เพลง Love at Sundown จากโรงเรียนเซนต์ฟรานซิสซาเวียร์คอนแวนต์และการแสดงชุดเย็นหยาดน้ำพระราชาฤทัยเพื่อแผ่นดินประกอบเพลงพระราชนิพนธ์เพลงรักเพลงแสงเดือนและเพลง The Impossible Dream จากสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทั้งนี้ชมรมผู้รู้คุณแผ่นดินก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2549 โดยพระราชสวนีในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อช่วยเหลือข้าราชการทหารตำรวจพลเรือนและอาสาสมัครผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามชายแดนรวมทั้งประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยากเนื่องจากภัยพิบัติต่างๆมีสมาชิก 10 องค์กรประกอบด้วยสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์สมาคมศิษย์เซนต์ฟรานซิสซาเวียร์ในพระบรมราชินูปถัมภ์สมาคมศิษย์เซนต์โยเซฟในพระบรมราชินูปถัมภ์สมาคมนักเรียนเก่ามาแตเดอีวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมนักเรียนเก่าราชินีในพระบรมราชินูปถัมภ์สมาคมศิษย์วังหลังวัฒนาสมาคมสตรีภาคพื้นแปซิฟิกและเอเชียอาคเนย์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์สตรีวิทยาสมาคมในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีสายปัญญาสมาคมในพระบรมราชินูปถัมภ์และมูลนิธิอุบลรัตน์ในพระบรมราชินูปถัมภ์